จะไปจากลามันโยไกล อาปาดังเบซาถ้าไปจากลามันโยไกล จะไป ชายแดนก็เป็นห่วงแฟน ที่พุ่งใหญ่ สวัสดีครับยำ หัวขำอันนี้เรามายำน้ำบูดูกันนี้นี่น้ำบูดูสายบุรีครับผม กล้องนี่เตรียมมาแล้วมีอะไรมั่งมาดูครับ มีรีปรีที่ทิมมาแล้วเห็นไหม รีปรีอันนี้รสดีอันนี้คือลูกม่วงครับผมลูกม่วงที่เราซอยแล้ว ลูกม่วงเบา เราซอยกันทียิบเลย อันนี้ผักชีใหญ่ นี่ตะไคร้ อ้อมเตรียมตะไคร้ กล้วยบ้านเราแล้วก็หอมเตรียมซับรวมกันอันนี้ ไข่เจียว กลองไม่ค่อยชัดมันเหมือนกันนะวันนี้ นี่ไข่เจียวนะครับไข่เจียวแล้วก็อันนี้ ผักชี อันนี้น้ำมะนาว เตรียมกล้องเสร็จแล้วก็จัดการเลยครับผม นับแรกก็ โย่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 ก่อนครับ โย่ใส่ไม่ต้องมานะครับเพราะว่า น้ำบูดูมันมีความเข้มข้นความเค็มอยู่แล้วน้ำบูดู บูดูทำมาจากอะไรรู้ไหม ทำมาจากปลากระตัก ปลาไส้ตันนี่ก็ทำน้ำปลาครับ น้ำอุ่น ใส่ไปเลยกับน้ำอุ่น พอประมาณ ทีนี้ก็เราก็ ใส่น้ำตาลไป ใส่เกลือหัวหมดเตรียม เสียดายกลองไม่ค่อยชัด ไข่เจียวก็ได้ใส่ไปเลยครับ ใส่รวมเลยยำเลย วับ ไข่เจียว บูดูไข่เจียวครับ ปกติมันจะมีปลาจริงจังปลาอะไรนะแต่ว่าวันนี้ไปตลาด พ่อค้าบอกว่า ปลาทูกับปลาจริงจังยังไม่เข้ามาในทับผ่านปลาที่วันนี้ครับผม พอตากันพอกากันหน้าจืบจัง เร่งกวนๆ ใส่ลูกม่วงไปกับมะม่วง มีปลีใช่ไหม ก็รสดีนิดนึง แล้วก็น้ำมะนาว เทวมลงไปเลยครับ ใส่ดังวมมาต่อร้อย ก็ทีนี้ก็กวนเลย ขั้นตอนของเขามันไม่มีอะไรมากครับเพราะน้ำบูดูมันร่อยอยู่แล้วครับ วงเวงจังแล้วอะ วงเวงป๊าบนี่เลย เห็นไหมหน้าตาออกมา ตอนเช้าเราว่าปลาจริงจังข้ามสะพานปลามาเราจะใช้ปลาจริงจังกับปลาทูครับ กันชักช่องตัว ปลาจริงจังรักตุ้ง เห็นไหม เสร็จพิธีครับผม ทีนี้ไม่ต้องชิมเลยนะ บอกรู้ว่าฝีมือแล้วโอเคนะครับ